คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ คู่ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อนชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหง ระเหิน
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจน อย่างไหนที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต
คนหากิน
สัตว์หากิน
ต้นไม้งาม
คนงดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทานสุขชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากาศ เติมวาดชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหือ
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกัน
ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยงผู้คนในแทงผ่อน
คนหากิน
สัตว์ก็หากิน ต้นไม้งามคนก็งดงาม
คนหากิน สัตว์หากิน
ต้นไม้งามคนงดงาม งามงามใจไหลเป็นสายทาน ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างน้อยที่คนชอบใจ
สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับ รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรได้ครับวันนี้วันอังคารที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้ตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสี่ปีมะโรงวันนี้ผมสุรพลนาคนครทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับทุกท่านครับก็คงจะได้มาติดตามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มากมายเลยทีเดียวนะครับก็คงจะไปในส่วนของ เอ่อเรื่องที่กำลังตามกันอยู่ในช่วงนี้ก็คือเรื่องของ เหตุที่มี กลุ่มของพรานนะครับ ไปยิงช้างแม่ลูกอ่อนเสียชีวิตที่บ้านป่าแดงหมู่สามตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจานนะครับซึ่งเหตุเกิดขึ้นเมื่อ วันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดนะฮะสำหรับ คนที่ได้พบเห็นภาพช้าง เพศเมีย เสียชีวิตนอนตายขึ้นอืดอยู่ใน เอ่อเป็นลำห้วยนะฮะลำห้วยซึ่งแห้งผากอยู่และไอ้ตรงนั้นมันก็จะมีโป่งน้ำอยู่นะครับนอนตะแคงหงายท้อง ถ้าดูไปที่ตรงด้านท้ายนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็น ตุ่มๆออกมานั่นก็คือช้างตัวนี้เป็นช้างเพศเมีย เพิ่งผ่านการคลอดลูกช้างมาได้ระหว่าง หกถึงแปด เดือน เพราะว่าไอ้ที่มันเป็นตุ่มยืดออกมาตามที่ท่านผู้ฟังอาจจะเห็นภาพข่าวทางด้านสื่อมวลชนต่างๆนะครับ ทางสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬานะครับซึ่งทางด้านพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้ช่วยผบตรได้ นำทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชุดนี้ลงมาถ้าจำกันได้เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงประมาณธันวา ที่มีเหตุยิงช้าง ตัดเอางาตัดเอางวงและปลายอวัยวะสืบพันธุ์นะฮะงวงนี่เขาตัดเอาเฉพาะที่จมูกงวงนะฮะ เอาไปนะและคดีนั้นจับกุมผู้ต้องหาได้นะครับ นั่นนะเป็นนั่นก็เป็นเหตุการณ์ ก่อนหน้านี้นะครับ นั่นเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็จับกุมผู้กระทำความผิดได้ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยในการลงมือฆ่าช้างมีสามคน นะฮะ มีสามคน จับได้สองหลบหนีไปหนึ่ง นะครับหลบหนีไปหนึ่งนะครับซึ่งเราจะย้อนกลับไปดูในคดีเก่านั้นคือ เอ่อเมื่อวันที่เขาจับได้ในสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย มี หมายจับนายลูกแก้วจันอุปถัมภ์ อายุยี่สิบแปดปี นี่แหละครับเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีนะฮะเป็นชาวปกากยอ นะครับแล้วก็มีนายจันกัวผู้อายุยี่สิบแปดปีเช่นเดียวกัน จันกัวผู้นี่อยู่หมู่หกตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งเป็นกะเหรี่ยงอยู่สวนผึ้งส่วนลูกแก้วจันอุปถัมภ์นี่เป็นกระหร่างอยู่ที่ป่าเด็ง นะฮะอยู่ที่ป่าเด็ง นะครับทั้งสองคนนี่ถูกจับแล้วรับสารภาพนะฮะ รับสารภาพแล้วก็ตำรวจยึดได้อาวุธ ปืน ของกลางที่ใช้ยิงช้างเมื่อคราวนั้น เป็นปืนอาก้าหรือ เอ เค สี่เจ็ด หนึ่งกระบอกมีซองบรรจุกระสุนมีลูกปืนอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนัดนะ นอกจากอาก้าแล้วก็ยึด ปืนคาบินได้อีกหนึ่งกระบอกนะครับ สองคนนี้สารภาพว่าร่วมกับนาย สมพรจอกาย ก็เป็นชาวกะหล่างเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้หลบหนีหมายจับอยู่ สามคนนี้ เข้าไปยิง นะครับเข้าไปยิงแล้วก็เอางานี่ไปส่งให้กับผู้ที่สั่งผู้สั่งซื้อนี่อยู่ที่ราชบุรีก็ถูกจับเหมือนกัน นะครับ ถูกจับเหมือนกัน สามคนตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาล แต่ผู้ต้องหาสองรายเนี่ยที่เป็นชาวกะหร่างกับกะเหรี่ยงเนี่ยกะหร่างเพชรบุรีป่าเด็งกับกะเหรี่ยงที่สวนผึ้ง สารภาพ แล้วก็พาตำรวจไปยังจุดที่เกิดเหตุว่าตัวไปซุ่มไปอยู่บนต้นไม้ยังไงใช้อาวุธปืนยิงยังไงปืนนี่จับได้แล้ว ตอนนั้นถ้าจำได้เนี่ยทีมสัตวแพทย์เนี่ยของด็อกเตอร์อะไรเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนายสัตวแพทย์หญิงเนี่ยท่านเป็น ผู้เชี่ยวชาญนะที่ท่านผู้ช่วยจำพรพามาเนี่ยโอ้โหใช้เครื่องสแกนนั้นได้หัวกระสุนอาก้า ไอ้นั่นแหละเป็นหลักฐานสำคัญเลยแล้วไปเชื่อมโยงกับเวลาเมื่อเข้าไปจับคุมไอ้เจ้าสองคนนี้มาเนี่ยได้ปืนด้วย ไอ้หัวกระสุนนั้นไปเข้าห้องแลบไปเข้าห้องปฏิบัติการแล้วก็ไอ้ปืนที่ยึดมาได้นี่แล้วก็ไปยิงทดสอบปรากฏว่าปืนกระบอกนี้กับหัวกระสุนที่อยู่ในช้าง มาจากกระบอกเดียวกัน นะครับ พอว่าเวลาไปทำแผนก็พาไปเลยว่าไปอยู่บนต้นไม้ตรงไหนยิงกี่นัดเวลายิงนี่ปลอกกระสุนมันก็จะสลัดออกมาพิสูจน์หลักฐานก็ไปค้นอยู่ที่บริเวณโคนต้นไม้นะก็เจอปลอกกระสุนอาก้าที่มันยิงนะครับ ชัดเจนนะฮะว่าไม่ใช่แพะ เป็นกระรางกับกระเหรี่ยงสองคนเนี่ยนายจันกัวผู้กับนาย อะไรลูกแก้วเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าศาลจังหวัดเพชรบุรีก็ตัดสินพิพากษาลงโทษจำคุกสิบเอ็ดปีแต่ทั้งคู่ให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งตอนนี้ติดอยู่ที่เรือนจำเพชรบุรี นั่นคดี ปีห้าห้า มาปีห้าหกนะครับก็นี่แหละอย่างที่ผมเรียนว่าแปดมีนาคมมีรายงานข่าวเข้ามาว่า มีผู้ไปพบเห็นช้างถูกยิงนอนตายขึ้นอืดอยู่นะครับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรท่านนายอำเภอแก่งกระจานท่านใหม่คุณกระจรศักดิ์สมบูรณ์ รุดไปที่เกิดเหตุทันทีโดยก่อนหน้านั้นก็ได้ส่งเจ้าที่พิทักษ์ป่าเนี่ยเดินเท้าเข้าไปเพราะว่าจากจุดที่รถยนต์เข้าไปถึงแล้วก็ไปที่จุดที่ช้างตายนี่ จะต้องเดินเท้าไปตามทางลำห้วยที่แห้งผาก และในลำห้วยนี่ก้อนหินทั้งนั้นนะครับสามกิโลเศษไปกลับเจ็ดกิโล